เซเลบคือใครครับ พี่เฉลยให้พี่เองหน่อยครับ
เซเลบ คือใครมัน
งั้นต้องงั้นต้องคุณฟุกอยู่แล้ว
นึกว่าจะวาดลวดลายที่ไหนได้ฆาตกรกากาเอาละครับผมนะถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะช่องของผมนั้นมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น
แตกอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย พี่
OPHTUS Falcon เลยนะครับผมหนึ่งใน Exalted Stainless Steel Series Design สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียมทนทานนานสิบปีประกอบด้วยช่างฝีมือดีไม่ว่าจะเขย่าขยี้ไม่ต้องกังวลไม่ว่าจะเล่นเกมท่องเที่ยวทำงานหรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุกลุยเลย OPHTUS Falcon พิเศษสำหรับช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ลดสะใจทันที สามร้อย บาท และอย่าลืมใส่คีย์โค้ดนักรับลดทันทีอีก หนึ่งร้อย บาทเลยครับผมคำเตือนรีบซื้อก่อนของจะหมดเดี๋ยวจะอดลุ้น เพ ห้า ช่วงโปรโมชั่นนะครับหลุดโฟกัสลากหัวไม่คมแดงทั้งกระดานนี่เลย Quantum เครื่องดื่มโคตรฉ่ำเปรี้ยวหวานลงตัวให้ความสดชื่นสดใสโฟกัสไม่มั่วเล่นเกมได้รัวไม่ต้องกลัวคาเฟอีนกินเป็น routine ก็โคตรดีเพราะกระปุกนี้ไม่เติมน้ำตาลกินได้โคตรนานตั้งสี่สิบแก้วถ้าสนใจแล้วอย่าลืมใส่โค้ด naklas ลดทันทีหนึ่งร้อยบาทไปจัดกันเลย Quantum ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรคโปรดอ่านฉลากก่อนบริโภคลองเหอะอร่อยสุด ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผมและถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆผมขอแนะนำนี่เลย Razer Gold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Lazada เคพัทหรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละลิงก์ Razer Gold อยู่ข้างล่างเลย นักผจญภัยอีกรอบ
พี่เข็มพี่เข็ม
ฉันก็
ครับ
ใครเป็นคนจริงไปทางข้างบนครับ
แล้วถ้าเป็นคนไทยไปทางไหนครับ
คนไทยบนและซ้ายต่อเลยครับ
ฮันแน่ฮันแน่น้องพีทำดับไฟเอาหรอเซียนนะเราอะเซียนนะเอ้ยตัวทีแทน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 พี่
ฮะ โอ้ยพี่พี่ผมผมไปกับพี่ไง
อยากโดนหินหล่นใส่อยากโดนหินหล่นใส่อยากโดนหินหล่นใส่
พี่ฟุ๊ก ไปไหนพี่ โอ้ยจริงไหมเนี่ย
แทนนี่ทำเป็นปะหินหล่นใส่ทำเป็นปะ
ไม่เป็นยังไงอะ
ทำดิทำดิ
โอ้โหพี่ผมไม่ได้เป็น
เรื่องจริงวะนะ
จริงๆพี่เชื่อผมได้แต่ว่าพี่ยืนแบบเนี้ยผมว่านะพี่เป็นนักผจญภัยใช่ไหม
นี
ฮะ
่
ดูก็รู้แล้วโถ
รอบรู้จริงๆเลย เอา นี่ ไม่ธรรมดา
นักผจญภัยพี่
นักผจญภัยเหรอไหนลองลองหน่อยสิโอ้โหไม่ธรรมดา
เสียงโดนไหม
ไอ้ล้างไอ้ล้างแค้นนี่เล่นยังไงอ่ะมี
เออล้างแค้น
ล้างแค้น
ต้องมีต้องมี
ต้องเห็นคน
เกิดเหตุแถวนั้น
อ๋อโอเค
ต้องเห็นคนฆ่าก่อน
เมื่อกี้เราไม่บอกกูได้ไปกูได้ไปเดินดูก่อนแล้วก็ค่อยฆ่าอย่างเงี้ย
โหวตใครก็ได้ครับเพราะว่า
กาย
งั้น skip skip พี่เราอย่าโหวตคนมั่วเราอย่าโหวตคนมั่ว
มีสีนะมีสีนะ
อ๋อใช่ใช่
ฝั่งพี่มีนักสืบ
เออผมผมได้เขียนข้อความบอกไว้แล้วนะครับ
อ้าวรอบนี้ไม่สีเหรอ
อันนี้เรื่องจริงไม่เคยโกหกเจอกันครับ
ใช่ไหมเพราะผมหันมาคือมันเป็นหน้าขึ้น report แล้ว
อุ้ยเจมส์คอนเนอร์กับเอฟคุง
อ้าว
เดี๋ยวพี่
อ้าวกล้าเดี๋ยว
เลยเป็นพี่เสม
พี่ไม่ได้พูดนะ พี่ไม่ได้พูดออกไปเลยสิ่งที่แทนนี่ท
ระวัง ระวังไว้นะครับพี่
ำพี่ไม่ได้พูดแทนนี่แทนนี่เวลาเราทำ quest ตรงเนี้ยเราจะสามารถที่จะดับไฟได้ด้วยนะรู้หรือยัง
อุ้ยใช่เหรอพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
กดดิ
ไม่มี
กดกดตรงเนี้ยมันจะมีเพชรขึ้นมากด tab ดิมันจะมีนี่ไงไฟดับแล้ว
อ๋ออุ้ยขอบคุณพี่
แล้วแทนนี่ไปไหนแล้ววะพี่หาไม่เจอ
เอาไก่
ชนะเลย
อ้าวชนะเลยเหรอเฮ้ย
อยู่เลยอ่ะ
เหลือเชื่อว่าแทนที่จะยิงเป็ด
แล้วอยู่ดีๆก็ลากศพไปเฉยเลยงงจัด
อ้าวเดี๋ยวนะเมื่อกี้คือ
เฮ้ยอันนี้อันนี้พี่ชวนพี่ชวนแอดออฟมาเล่นด้วยอ่ะ
เอามาดิมาดิ
พูดละโอเค
ฟุกพี่ฟุกพี่ฟุก
เจมว่าไง
ผมเป็นโชคดีผมอยู่กับพี่ได้ไหม
แทนนี่
ได้
แทนนี่ทำ quest ไวมากแทนนี่ทำ quest ไวมาก
พี่ต้องรับกระสุนแทนผมนะ
ได้ได้ได้
โอ้โห
อึ๊บขึงเชือกธนู เอาอิฐบล็อกออกจากกำแพง
เดี๋ยวนะพี่ quest อะไรนะพี่มี quest ตรงนี้จริงปะเนี่ย
มีมีครับ
ทุกคนนะครับ
ครับ
จงโหวตไปที่ก้าครับเพราะว่าก้าเอามีดออกมาจากกล่องและเตรียมที่จะฆ่าผมครับ
เฮ้ยทำไมเป็นเด็กแบบนี้
พี่แต่ว่าพี่
เดี๋ยว
ขึ้นข้างบนทะลุหมอกไปเลย
ข่าวว่าพี่เอฟเดินทะลุหมอกขึ้นไปข้างบน
ตาฝาดกันหรือเปล่า
แต่กล้าเขายังยั้งมือไว้กล้าเขายังไม่ได้แทงใคร
คนที่น่าสงสัยที่สุดคือก้าครับตอนนี้
มือแล้วมีดผมหลุดมือไปแล้ว
รีบเดินสุด
อย่าทำอย่างนั้น
รู้ได้ไงอ่ะ
มีดผมหลุดมือไปแล้ว
ๆไม่ใช่ได้ยังไง
กดโหวตคลิกแบบ
เลยผมพี่เบสพี่เบส
skip พี่ skip skip
กดแบบคลิกรัวๆครับ
พี่เบสพี่เบส
พี่เบส
พี่
พี่เบส
โอเคเราจะ
พี่เอฟเข้าไปในวอล
ใครขยันพิมพ์จังเลย พี่ฟูบอกว่าเจมเป็นบอดี้การ์ดในช่อง
เดี๋ยวแล้วพี่
เดี๋ยวพี่ฟุกแล้วเดี๋ยวโดนยิง
รอด
เดี๋ยวมองจริงมาก
ทำไมไม่เชื่อกันเลย
ไม่มี
ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่บริการแล้วมัน
โอ้โหพูดในบอก
มันเอิกอักหมดอะไอ้เจมันเอิกอักกว่านี้มันไม่ใช่บริการละมันไม่ใช่ละ
พี่เอฟมันมันเกินไปพี่
เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย
เ
เกินปุยมุ้ย
ปุยมุย
โอ้โหจะจะเป็นพี่แทนนี่
และคือเอฟไม่ใช่ mimic ด้วยเพราะว่าแทนนี่คือ mimic
ตัวจริงเหนียว
อะไรล่ะ
แทนนี่เป็นโดโด้ที่เราคุยกันอะ
คือพี่เอฟอะเดินออกซ้ายแล้วก็วนมาทางขวาแบบรัวๆเลย
ไม่ใครเป็นโดโด้อีกคนหนึ่งระวังแทนนี่นะ
skip skip
พี่เอฟเลยพี่เอฟ
เอาไม่ skip เหรอ
บอก
เรายังไม่มีหลักฐาน
เอฟบอกว่าเอฟเป็น mimic แต่ mimic คือแทนนี่ฉะนั้นน่ะมัน
ก็จริง
เดี๋ยวพี่ล็อกลี
มีผม skip กับพี่เอฟอะนะ
เรามี
สีขาวตะเกีย
อร่อยมาก
ก่อนแล้ว
ชอบ
แล้วพี่โหวตข้างๆพี่ไม่ใช่เหรอขาวน้ำเงินเมื่อกี้
แอลเป็นเซเลบใช่ไหม
แปลกแล้วพี่เอก
คือพี่อ่ะขอปีกตัวไปสักสิบห้าไอ้สองคนนี้ก็ไม่ยอมให้ออกไปเลยเนี่ยพี่เฟิร์สกับก้าเนี่ย แล้วก็มีเซเลบ
แล้วเมื่อกี้ใครเป็นเซเลบวะ
ดังขึ้นมาแล้วแล้วพี่ก็ทายถูกแล้วเขาก็แบบว่าไม่ยอมให้พี่ไป
พี่ฟุกเฉลยเลยดีกว่าพี่ฟุกพี่ฟุกไม่ได้พูดเลย
ครับพี่ทำ quest อยู่ครับ
เซเลบคือใครครับพี่เฉลยให้พี่หน่อยครับ
แล้วโดนหินทับไม่รู้เรื่องเลย
เซเลบคือใครมันพี่รู้ว่าตอนนี้กำลังสงสัยพี่แต่พี่ดูไม่ทันนะมันมีแบบเหมือนเป็น ผ้าขนสัตว์อะอยู่รอบคออะขึ้นมาบนขวาเอาขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว
ไม่ไม่พี่ดูการแต่งตัวไม่มีผ้าขนสัตว์มีแต่สบายเนี่ยคือพี่โบเต้
ไม่ไม่ไม่
พี่เต้ยังไม่ตายพี่เต้ยัง
ไม่ไม่ไม่มันเป็นผ้าขนสัตว์จริงๆแต่พี่แต่มันสักพักหนึ่งแล้วอะดิพี่จำไม่ได้แล้วว่า
พี่มั่นใจได้ยังไงว่าไม่ใช่ผ้าไหม
ดูไม่ทัน
แล้วก็ใส่แว่นสีดำมาเอาเอาเป็นว่าสองนาทีก่อนหน้านี้อะแต่พี่ดูไม่ทันพี่ยิงธนูอยู่ข้างขวา
มันน่าจะเป็นพีเอฟหรอไม่แต่พีเอฟพีเอฟโดนโหวตไปแล้วพีเอฟโดนโหวต
งั้นต้องงั้นต้องคุณฟุกอยู่แล้ว
คุณเอกอะไรอีกเนี่ย
เพราะคุณฟุกก็ไม่รู้ว่าเซเลบเป็นใครถูกป่ะ
ใช่แต่ผมผมยิงธนูมันขึ้นมาแป๊บเดียวไงคุณเอกมันขึ้นมาแบบแต่ผมบอกเวลาถูกแน่นอนไงคุณเอกสองอาทิตย์ที่แล้ว
เซเลบเป็นไอ้ก้าเซเลบเป็น
คุณฟุกโหวตคุณฟุกดีกว่าโหวตคุณ
พี่น้องพี่น้องพี่โหวตผม
น้องพี่
โหวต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 ผมโหวตผมโหวตผมจริง
โหวตคุณฟุกดีสุด
อย่าอย่าโหวตผมโหวตผมทำไมเล่า
หรือว่าหรือว่าพี่เอกเพราะพี่เอกพยายามเอาพี่ฟุกออก
เออหรือว่าการทำ quest ของผมมันผิดเนี่ยโอ้โหเจมเจมส์กับคุณเอกชัดเลย
เลยโหวตผมเลย
โอ้โหเจ้า อร่อยแน่ เก้า เก้าจุดห้า เก้าจุดแปด
เรียบร้อย
เฮ้ยแล้วทำไมเซเลบพี่มันไม่เห็นสีอ่ะพี่ยิงธนูอยู่ตรงข้างขวา
พี่เป็นผมเป็นเซเลบ
บ้าเอ้ย
แม่งเอ้ย
เอ้า พี่เสไม่ได้เป็นเหรอ
แล้วคือพี่ฟุกพี่ฟุกไปเป็ดเป็นห่านแต่ดูไม่ทันเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
คนหมดเลย
พี่ฟุกสวัสดีครับพี่ฟุก
สวัสดีครับน้องเต้
สวัสดีครับพี่ฟุกเพิ่งมาเหรอครับพี่เพิ่งมาหรือเปล่า
โอ้ตายไม่พักเลยครับสุดหล่อ
เฮ้ยแต่คุณฟุกได้คลิปไปแล้ววันนี้
เฮ้ยกดละเลยว่าเอาเนี่ยครับ
กดกด
ไหนมันเป็นยังไงสิ
โอ้ my god
ไม่นินทาก็นินจานี่แหละระวังด้วยนะทุกคน
ไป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 เจอไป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 
พี่รู้ไหมผมอ่ะเป็นร่างทรงรอบที่สี่
โอ้โห
พี่ว่ารอบนี้เราจะโชคดีไหม
พี่เชื่อ เวลาเอฟเป็นฆาตกรเอฟจะไม่ชอบมาอยู่ใกล้พี่อันนี้เอฟเป็นคนแล้วล่ะถ้าอยากจะได้แบบสายสืบที่แข็งแกร่งขนาดพี่แต่อันดับแรกเราต้องทำ quest ให้เสร็จก่อนนะรู้หรือเปล่า
แต่ผมจะเดินตามเกาะพี่
ทำ quest ด้วยดิ
ได้รู้ว่าพี่อ่ะก็นี่ quest ผมอยู่ฝั่งนึง
พี่เป็นนักผจญภัยเอฟเสกหินชนพี่ได้แหละ
เสกอะไรพี่ผมเป็นคน
เอาเหรอ
เป็นร่างทรงเนี่ยเป็นแม่งอยู่นั่นน่ะ
แล้วมีคนตายไหมตอนเนี้ย
ศูนย์ทับสิบสี่
ดีเดี๋ยวพี่เอางูออกจากเสาแป๊บ
นี่งู
ขยะขยงอีงูพวกนี้ ส่วนไอ้เจมันหัวเราะอยู่บนกำแพงสีดำเนี่ยเอฟเจมอยู่ในกำแพงเนี่ยเจมเอาออกมาแล้วออกมาทางไหนอะ
ผมออกมาจากไอ้ม่านม่านด้านซ้ายอะม่านหมอก ปูดเครื่องเย้
เอฟอยู่ไหนอะ
การลำเนาข้อมูล
สำเนาสำเนา
เอฟเอฟอยู่ไหนอะเอฟเข้าหมอกได้ไงอะ
เขาบอก
ตรงนี้มันคือ
ลงมาโยนเหรียญ
เอฟเข้าหมอกไปได้ยังไงหมอกตรงกลางอะ
เอฟไปไหนเนี่ย
เอฟเอฟเอฟ
ผมยังไม่ได้เข้าเลยเนี่ยมาโยนเหรียญ
เอฟมีอะไรจะพูดไหมครับ
และเมื่อกี้คือการอธิบายจากคุณครูเอกครับ
ครับ
เย้ขอบคุณครับคุณครู
เดี๋ยว
พี่เต้
พี่โบเต้ไปอยู่กับใครมา
น้องโบเต้น้องโบเต้เดินทั่วห้องเลยครับเมื่อกี้จับมือใครดมไม่ได้เลยครับ
มี
อยู่กับพี่หรือเปล่า
ที่ผม
โปเต้
เห็นนะครับว่าพี่เอฟวิ่งไปแอบฟังแล้วก็วิ่งออกจากห้องเรียนของเราไป
เดี๋ยวอย่าอูพี่เอฟพี่เอฟตายต้นเกมบ่อยแล้วอันนี้เรื่องจริง
ไม่แบ่ง
พี่ไม่แบ่งใครทรงเลยเหรอ
กายกาย
ครับ
กายเป็นโลอะไรอะ
ใครมันพิมพ์อีกแล้ววะ
กายไม่บอกกับพี่สงสัยกายเพราะกายชอบแกล้งพี่กายแกล้งพี่ไง
ถ้าคุณคิดว่าผมลองถามพี่เบสก่อนแล้วกันว่า
คุยอะไรกัน
หรือเปล่าคุยอะไรกัน
พี่เบส
พี่พี่พี่ช่วยผมหน่อยอันนี้มันเปิดสีนะระวังระวัง
โหวตได้ไม่ตายเดี่ยวบอกแค่นี้แหละ
พี่เป้าโหวตได้ไม่ตายเดี่ยว
โหวตกูวะ
โหวตได้ไม่ตายเดี่ยวบอกแค่นั้นแหละ
เจมเจมคล้อยตามอะไรพี่ฟุ๊ก
คล้อยตามครับ
อ๋อ get และพี่เจม
คล้อยตาม
ทำไมพี่ฟุกไม่ไม่ไม่พูดอ่ะ
พี่อยากพี่อยากจะขัดไงแต่พี่บอกสิ่งที่พี่เห็นไง
ผมอยากผมอยากคุยเสียงกับพี่ไม่งั้นก็ไปอ่านน้ำลายย้อยอ่านไม่ออก
น้ำลายร้อยอะไรเขียนว่าคอยตามคอยตาม
คอยตามไม่อ่านมาคอยตาม
คอยครับคอยเมื่อกี้ไม้จัตวาได้ดูหรือเปล่า
มันต้องมีตัว L
คอยตามก็ต้องคามตอน
เออ
เอ๊ะ
ไม่ได้
คุณฟุกทำ quest หินตรงนี้ คุณฟุกทำ quest หิน
พี่เสม
พี่พี่ระวังนะพี่บอกว่าข้าวเหนียวอยู่ในซึ้งพี่ระวังร้องไห้นะเดินผ่านอ่ะ
เอ้ยใครจะอยู่ในซึ้งวะถ้าไม่ใช่ซาลาเปา นี่โอ้ยแทนนี่ดักข้าวดูดิ <laughs> ฮาว่ะฆาตกรแบบฆาตกรกากๆไปดีกว่า
โอ้โห กากเลยพี่
ฆาตกรกากๆรอดักฆ่าคนเขาอยู่รวมกันนะดิ อีแทนนี่นี่แม่งเอ้ยคือแบบทรงมันได้อะทรงฆาตกรแม่งโคตรไก่
แป๊บแป๊บผมเห็นพี่ฟุกยืนอยู่ตรงนี้แต่พี่ฟุกมีคนเป็นสวมรอยมีคนเป็นสวมรอย
ที่เรารู้กัน
เอ๊ะไม่ช่วยเลยหรอ
พี่เวฟไปขวามือผมหน่อยผมมี quest
ไม่ช่วยแต่นี่ฆ่าพี่หน่อยพี่ปวดขี้มาก
อันนี้ไหมเขารู้
ผมจะฆ่าพี่ทำไม
อันนี้ไม่ตกใจเลย
ไม่ตกใจอะไร
ทำไมถึงไม่ตกใจเหรอน้องแพทก็ไม่ตกใจหน่อยเหรอ
ตกใจอะไร
มันไม่รู้เลยสามว่านั่นคือเซเลบ
ตกใจมั่งเมื่อกี้มีใครไม่ตกใจมั่งเมื่อกี้มีใครไม่ตกใจมั่ง
กับน้องแพทไม่ตกใจน้องแพทตกใจเหรอแต่มันไม่ได้เกิด
ใจสิ
แทนนี่อ่ะแทนนี่ใครเมื่อกี้ใคร
ห้ามเหมือนใครอะไรพี่
เพราะว่าพี่เทนนี่
โอเครู้เรื่อง
ชัดเลยอันนี้ชัดเลย
ตายแล้วฆาตกรกัน
อันนี้คือแทนนี่ชัดเลย
คืออะไรอ่ะ
อันนี้ตกใจไหมพี่ถาม
กายกายกาย
ตกใจสิพี่
ตกใจเพราะอะไรแทนนี่
ทำไมกล้ามาตายตรง
ไฟดับไง
ไม่กาย
ตกใจเพราะไฟดับ
ฮะ
อะไรคือการตกใจเพราะว่าไฟดับ
ไฟไฟดับอ๋อเล่นคำคล้องจองเหรอ
คือเอางี้พี่จะพี่จะคอยสืบให้ก่อนถ้าพี่ยังมีประโยชน์อยู่โอเคป่ะอันนี้นะใครใครไม่ตกใจนะเมื่อกี้เต้เต้เต้บอก
แต่แต่แต่พี่
เขาคือแทนนี่ครับแล้วแทนนี่พี่ขอถามอีกครั้งหนึ่งแทนนี่
ครับพี่
แทนนี่ตกตกใจไหม
ใช่พี่เทนนี่ตกใจไหม
ตกใจพี่
ตกใจเพราะอะไร
ตกใจละ
เซเลบตายไง
นี่
ตกใจไฟดับมึงโกหก
ยังไม่ตายแทนเซเลบยังไม่ตายเมื่อกี้เขา
เซเลบเป็นกู
ผสม
เพื่อนเซเลบเป็นกูเพื่อน
เมื่อกี้เขาแบบว่าเขาแบบว่าแกล้งตกใจกัน
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้บอกเลยว่าเมื่อกี้มีพี่เบิร์ดคนเดียวที่ตกใจพูดงี้เลยกัน
ใช่
พี่เบิร์ดคนเดียวที่ตกใจ
เอ็นเอ็นหลังตกเก้าอี้ไปแล้วอ่ะ
ไปใหญ่แมงมุม
อ้าวพวกพี่ไม่ตกใจกันเหรอ
ไม่ตกใจ
ตกใจดิตกใจเลยพี่
มามามา
พี่เพื่อนแทน
เออ
ตกใจจริงตกใจนะพี่
แป๊บนึงนะเขาตกเขาเขาตกใจอะไรกันอ่ะพี่งงว่ะ
ตกใจเซเลบไงผมไง
โอ้แล้วพี่ก็งงว่าแบบพี่ไม่เห็นไฟดับเหรอ
นึกว่าจะวาดลวดลายที่ไหนได้ฆาตกรกาก
พี่ โอ้ โคตรเซ็งเลย
เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช naklas Live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน